ดูปาก ดูปากแม่ๆ โอ้ ดูฟัน สูงกี่สูงเลย บนสูง ลิ้นอะไรยาวแท้ อ้าปากก่อน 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 บนสูงเลย ดูฟันก่อน ดูฟันก่อน บนสูงหน่อย สูง สูงเร็ว ดูฟันหน่อย ดูฟัน ดูฟัน ดูฟันก่อน ดูฟัน อ้าปากกว้างๆ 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 โอ้ย โอ้ย เอาเลยลูก เอาเลย เอาอีก เอาอีก ยังไม่ชัด ยังไม่ชัด หมอขอดูอีกทีนึง ขอดูอีกทีนึง บนสูง สูงเร็ว สูง สูงเร็ว สูง สูง ไหนฟันมันอยู่ตรงไหนวะ
สูงนี่
ฟันอยู่ไหนวะ
สูง
เร็ว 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 อ้าปาก อ้าปากกว้างๆ หน่อย กว้างๆ หน่อย
นี่ นี่
โอ้โห แม่ๆ แม่ๆ ดู โอ้โห สุขภาพฟันแข็งแรงมาก โอ้โห สุขภาพฟันพี่ตูแข็งแรงครับ ลงดีๆ ดีๆ ดีๆ เอาบนสูงด้วย บนสูง บนสูงด้วย บนสูง สูงด้วย บนสูง โอ้โห เอ้ย น่ารักแท้ พี่ตูนี่แม่ บนสูง สูงไว้ลูก สูงไว้ บนสูงไว้ สูงไว้เร็ว สูงไว้ โอ้โห สูง สูงไว้ สูงไว้เลย เอาลงทำไมเยอะ บนสูงเลย บนสูงลูก บนสูง สูง เฮ้ เฮ้ บนสูงเลย ทำไมลืมไว้แต่เยอะ ชมหน่อยไม่ได้ หึ ชมหน่อยก็ไม่ได้ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอ รอของหวานก่อน รอของหวานก่อนเด้อ แน่ละบนสูงเด้ แน่ละบนสูงทำไง แน่ละบนสูงทำไง ไหนบนสูงทำไง ไหนบนสูงทำไง บนสูง เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวรอก่อน รอก่อน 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 อาหารของหวานกำลังจะมาแล้ว กำลังจะมาแล้ว บนสูงลูก บนสูง เฮ้ย ของหวานมาเร็วๆ หน่อย ของหวานมาเร็วๆ หน่อย อาลารอแล้ว อาลารอแล้ว รอแล้วใช่ไหม ใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยวมา บนสูงไว้ก่อน สูงไว้ สูงไว้ สูงไว้ลูก สูงไว้ สูงไว้ สูงไว้ดิ บนสูงไว้ สูงไว้โอ้ เออสูงไว้สูงไว้สูงไว้บนสูงไว้ลูกสูงไว้สูงไว้ สูงไว้ดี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  ดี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  ตัวดีดีอ่ะบนสูงสูงไว้สูงไว้สูงก่อนสูงก่อน สูงก่อน เดี๋ยวให้ดูสุขภาพ ฟันก่อนนะฟันแข็งแรงดีไหมวูไม่ได้อันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ทำงานบนสูงก่อนสูงก่อน เออสูงไว้ก่อน ยังไม่ได้ทำงาน อาปากไว้อาปากไว้ เฮ้ยโทรศัพท์เอามาโทรศัพท์มาให้ลุงหน่อยสินึกว่าโทรศัพท์อยู่ในกระเป๋า ที่ไหนได้ไม่มี อ่ะเร็ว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  บนสูงด้วยสูงด้วยสูงด้วย สูงด้วยบนสูงด้วย เออ
สูงดิ
สูงดีๆลูก
สูงดิสูงนี่เออสูง
สูง
สูง สูง
บนสูงเลยสูงเลย
สูง สูง สูงดิ
อ้าวดูปากดูปากดูปากแม่แม่โอ้ ดูฟันสูงสูงเลยบนสูง เล่นอะไรยาวแท้ เออ อาปากก่อนอาปากก่อนอาปากก่อนบนสูงเลยดูฟันก่อนดูฟันก่อนบนสูงหน่อย สูงเลยดูฟันหน่อยดูฟันดูฟัน ดูฟันก่อนดูฟันอาปากกว้างๆอาปากกว้างๆอาปากกว้างๆเออ เอ้ย เอาเลยลูกเอาเลยเอาอีกเอาอีกยังไม่ชัดยังไม่ชัดหมอขอดูอีกทีนึง
สูง สูง สูง
ขอดูอีกทีนึงบนสูงสูงเร็ว
สูงดิ
สูงสูงเร็วสูง
สูงนี่เออสูงสูง
สูงไหนฟันมันอยู่ตรงไหนวะ
สูง สูงดิ
ฟันอยู่ไหนวะ
สูง
เออเร็ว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 อาปากอาปากกว้างๆหน่อยกว้างๆหน่อย
เออนิ่ง นิ่งนิ่ง
โอ้โห
เออนิ่งเออ
แม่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 ดูโอ้ยสุขภาพฟันแข็งแรงมาก
เออนิ่งเออ นิ่งเอ อ
โอ้โหสุขภาพฟันที่แข็งแรงครับ
อ้าวอ้าว สูงบนสูงดิเออนิ่งอ้าว สูงดิเออนิ่งเออ เออนิ่งเออ เออนิ่งเออ นิ่งดิ นิ่งเออ เออ เออ เออสูงนี่ไหม
สูงลูกสูง
สูง เออนิ่งนิ่งนิ่งเออ
สูงลูกสูง
เออ นิ่งเออ เออนิ่งเออ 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 นิ่งดิสูงดิ เออเอานิ่ง นิ่งดิเออ เออนิ่งสูงดิ นิ่งเออ เอ อ เออ นิ่ง เออ สูงเลย นิ่ง เออ เออ นิ่ง เออ เออ นิ่ง เออ เออ สูงดิ สูงดิ นิ่ง เออ เออ นิ่ง เออ เออ นิ่ง เออ สูงดิ สูง นิ่ง เออ เออ
ค่อยๆ ป้อน ค่อยๆ หัดไปเรื่อย เดี๋ยวเวลา
จำ เออ นิ่ง จำ เออ
มีคนเขามาป้อน ก็อยากป้อนทางปาก
จำ เออ
ป้อนได้
นิ่ง เออ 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 นิ่ง เออ เออ นิ่ง เออ เออ นิ่ง เออ เออ นิ่ง สูงดิ เออ นิ่ง เออ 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 สูงดิ เออ นิ่ง เออ เออ นิ่ง เออ เออ นิ่งดิ เออ นิ่ง เออ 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 นิ่ง เออ สูงดิ เออ นิ่ง เออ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  สูงดิ
เออ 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 บนสูงลูก บนสูง
สูงละ สูงดิ เออ เนี่ย เออ นิ่ง เออ เออ นิ่ง เออ
เออ จำ เออ
เออ
บนสูง สูง สูง ลูก สูง
เออ เนี่ย เออ นิ่ง เออ เออ สูงดิ
บนสูง ลูก สูง
เออ นิ่ง เออ
เออ จำ เออ เอาอีก กินก่อน
นิ่ง เออ
เอาอีก กินก่อน กินก่อน
เออ
อ่ะ อัพ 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 เออ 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 จำ เออ ลูก เออ เออ เออ
เออ นิ่ง เออ
เออ
เออ ดูดิ
เออ โอเค
ดูดิ นิ่ง เออ
เออ
เออ นิ่ง เออ เออ นิ่ง เออ เออ นิ่ง เออ
ไอ้
เออ นิ่ง เออ
เออ
เออ เออ ดูดิ บนดูดิ เออ นิ่ง เออ เออ นิ่ง เออ
เออ เออ โอ้ย ได้จริงๆ เลย
ดูดิ
บนสูง บนสูง
เออ นิ่ง เออ เออ นิ่ง เออ เออ นิ่ง เออ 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 บนสูง เออ บนสูง นิ่ง เออ เออ
เออ
เออ เออ จำ เออ
เออ
เออ จำ เออ
เออ เออ อ่ะ ถอยมา ลุกขึ้น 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 เออ ขึ้นมาตอนเช้าก็ทบทวนความจำสักหน่อยนะครับ ทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดียามเช้าๆ นะครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาดูตรวจสุขภาพฟันนะครับ ของพี่ตูนะครับ ว่าเป็นยังไง ยังแข็งแรงเหมือนเดิมไหม เดี๋ยวให้พี่ตูยืนนิดหนึ่ง เดี๋ยวจะให้พี่ตูนอนอีกครั้งหนึ่งก็จะพักผ่อนนะ ให้พี่ตูพักผ่อนนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะโอเคแล้วสำหรับที่นอน ไม่ค่อยแฉะสักเท่าไหร่แล้ว ก็ถือว่าดีนะครับ ดีขึ้นมาก นอนอยู่ฝั่งนี้แล้วเมื่อคืน บอกว่าตื่นตี 5 กว่าเลยใช่ไหม
ตี 5:45
โอ้ เกือบ 6 โมง ตี 5:45 นะครับ พี่ตูตื่นเมื่อเช้า อ่ะ ไหนพี่ตูขออีกรอบสิ นอนลงดีๆ ลูก นอนลงดีๆ เร็ว ขออีกรอบ ขออีกรอบ นอนลงดีๆ เร็ว ดีๆ นอนลงดีๆ ดีๆ ลูก ดีๆ ดีๆ ไหนนอนลงดีๆ ไหนทำยังไง ยกขาหน้าแอคชั่นหน่อยสิ เอานั่งลง นั่งลง นั่งลง เออ นั่งลง โอ้โห นั่งเป็นด้วย ไหนยกขาด้วย ยกขาด้วย แอคชั่นลูก แอคชั่น แอคชั่น แอคชั่นก่อน ไหนแอคชั่น ยกขาก่อน โอ้โห อันนี้คือท่านั่งนะครับ อันนี้ท่านั่ง นั่งกิน ท่านั่งกิน เฮ้บ มือ อ่ะ ยกขาด้วยได้ไหม ยกขานี้ด้วยได้ไหม ยกขาด้วยได้ไหม นี่ขานี่ยกได้ไหมนี่ ยกขาด้วยได้ไหม ไหนลองยกดูสิ ไหนลองยกดูสิ โอ้โห ยกไม่ได้ จะกินอย่างเดียว บนสูงด้วย บนสูง บนสูงด้วย บนสูง สูง เออ เออ สูง บนสูงเลย เออ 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 จ้ำ เออ เออ จ้ำ เออ อุ้ยโย จ้ำ ลูกจ้ำ สูง ลูกสูง เออ เออ จ้ำ เออ จ้ำ ลูกจ้ำ เออ เออ เอ้ยยา จ้ำ ลูกจ้ำ เออ เอ้ยยา สูงอีก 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 เฮ้ย โอเค เอา นิ่ง ดีๆ ดีๆ หมดแล้ว สูง เออ เอา สูง เออ เฮ้ย หมดแล้ว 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 สูงไว้ สูงไว้ เออ สูงไว้ เฮ้ย สูงไว้ ลูก สูงไว้ เออ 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 จ้ำ เออ โอเคนะครับ แล้วก็ขอบคุณแม่ๆ กันเลย ขอบคุณครับ สวัสดีครับสวยๆ ไหนสวัสดีครับสวยๆ ก่อนเจ๊ สวัสดีครับ ทำไง สวัสดีครับ สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ ย่อด้วย ครับผม บนสูงด้วยลูก บนสูง บนสูง บนสูงทำไง บนสูงทำไง ไหนบนสูงทำไง โอ้ย ทำไมลืมไวแท้ สมองไม่จำเลย ทำไมเป็นอย่างนี้เนาะ เอามานี่ มานี่ บนสูง บนสูง ครับก่อน ครับก่อน ย่อด้วยลูก ย่อด้วย ครับผม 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 ย่อด้วย เสียงด้วย เสียงด้วย ครับผม ย่อด้วย ไหนเสียงอยู่ไหน เอ๊ะ เสียงอยู่ซ้าย โอ้ มัวแต่กินอยู่แม่ๆ ครับก่อน ครับก่อน ย่อด้วย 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 ครับผม ไหนครับยัง ครับยัง ครับยัง โอเคครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกคน ขอบพระคุณทุกๆ กำลังใจนะครับ ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ดัง ขอให้รวยนะครับ ทุกทั่วหน้า ทุกท่านทุกคนเด้อ ขอให้มีเงินล้นถัง มีสตางค์เต็มบ้าน มีเงินล้านไหลเข้าบัญชี มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาสู่ชีวิตครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ